สวัสดีค่ะช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันศุกร์ที่ 13 เมษายน พุทธศักราช 2555 ค่ะ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานน้ำสงกรานต์แก่พระอาจารย์อาวุโสที่เคยถวายพระอักษรภาษาบาลีและสันสกฤต วันนี้เวลา 8:55 นาทีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังคณะอักษรศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเขตปทุมวันในการพระราชทานน้ำสงกรานต์แก่พระอาจารย์อาวุโส และทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายสังฆทานและไทยธรรมแด่พระสงฆ์5รูปเนื่องในวันสงกรานต์ซึ่งชมรมภาษาบาลีและสันสกฤตจัดเป็นประจำทุกปีเพื่ออุทิศส่วนกุศลแก่ปูชนียาจารย์ผู้ล่วงลับ จากนั้นพระราชทานน้ำสงกรานต์แก่พระอาจารย์อาวุโสที่เคยถวายพระอักษรภาษาบาลีและสันสกฤตจำนวน3ท่าน สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงดำรงตำแหน่งประธานชมรมบาลีสันสกฤตกิตติมศักดิ์ตลอดพระชนชีพได้เสด็จพระราชดำเนินไปพระราชทานน้ำสงกรานต์แก่พระอาจารย์อาวุโสทุกปีมาอย่างต่อเนื่องเป็นปีที่ 35 เพื่อทรงแสดงความกตัญญูกตเวทีและสืบสานประเพณีอันดีงามของไทย โอกาสนี้พระราชทานพระราชานุญาตให้คณาจารย์และสมาชิกอาวุโสชมรมบาลีสันสกฤตถวายน้ำสงกรานต์และพระราชทานพระราชวโรกาสให้ผู้ช่วยศาสตราจารย์ฐานิชชาครัตพงศ์ประธานชมรมบาลีสันสกฤตพร้อมด้วยอาจารย์อาวุโสถวายพระพรเนื่องในวันพระราชสมภพ 2 เมษายน พุทธศักราช 2555 สำหรับกิจกรรมในปีนี้นอกจากการทำบุญแล้วยังจัดบรรเลงดนตรีไทยจากสมาชิกและเครือญาติ การนำเสนอผลงานวิชาการจากการค้นคว้าวิจัยของนายอนันต์เหล่าเลิศวรกุลเรื่องจามเทวีวงศ์15 ปริเชษฐ์14 กันรวมทั้งได้พระราชทานเรื่องเล่าตามพระราชอัธยาศัย สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงร่วมในพิธีบายศรีและงานราตรีเนื่องในโอกาสวันสงกรานต์ประจำปี 2555 ของสถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวประจำประเทศไทย เวลา 18:45 นาทีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังสถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวประจำประเทศไทยทรงเป็นประธานเปิดงานสบายดีปีใหม่พุทธศักราช 2555 เนื่องในโอกาสเทศกาลสงกรานต์มีนายทองลุนศรีสุริศรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวนายหลีบุญค้ำเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวประจำประเทศไทยพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สถานเอกอัครราชทูตเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ ในการนี้ทรงจุดธูปเทียนสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ รามถวายพระพร แล้วทรงเข้าร่วมพิธีบายศรีสู่ขวัญ โดยมีนายบุญเติมศรีบุญเรืองเป็นผู้ประกอบพิธี ซึ่งสถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว จัดขึ้นเป็นประจำทุกปี เพื่อเฉลิมฉลองเทศกาลสงกรานต์ที่ถือเป็นเทศกาลปีใหม่ของประชาชนชาวลาว อีกทั้งเพื่อเป็นการอนุรักษ์และสืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามไว้ให้คงอยู่ตลอดไป รวมถึงเป็นการเสริมสร้างสัมพันธไมตรีอันดีระหว่างประเทศไทย และสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว